เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาป แล้วก็คลิปนี้นะครับก็อยู่ใน part 2นะหรือว่า part 2นะครับกับ3บอสภัยพิบัติของ patch นี้นะครับก็เป็นเจ้าบอสคามิล่านะคลิปนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ special นะแล้วก็มาที่นี่เลยนะครับ ซึ่งบอสคามิล่าเนี่ยในเซิร์ฟเอเชียเนี่ยคือแบบอย่าง god ใช่ไหมระดับ extreme นี่คือเก่งมาก ผมมั่นใจว่าทีมผมตอนนี้สู้ได้นะครับแบบ extreme นะแล้วก็เหมือนเดิมนะ หาคนไม่ได้นะครับคือแบบ อะไรกันครับเนี่ย สงสัยอัดดึกไปนะครับน่าจะนอนกันหมดแล้ว <laughs> นะครับคนในเซิร์ฟนี้นอนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย ก็นี่เลยนะครับทีมนี้เลยนะก็เป็นทีมป่าฟ้าเหมือนเดิมนะฮะผมบอกเลยว่าป่าฟ้านี่คือแบบไปได้ทุกที่นะลงได้ทุกโหมดก็สมชื่อ The One นะฮะจะบอสตัวไหนก็มาป่าบอกป่าได้หมดก็จะมีป่าฟ้าเป็น damage แน่นอนอยู่แล้วนะครับสเลเดอร์ฟ้านะครับเป็นตัว damage ช่วยป่านะลิเลียฟ้าก็เป็นตัว heal นะครับแล้วก็มามาสฟ้าเป็นตัว passive เพิ่มเลือด แล้วก็อาหารผมจะกินเป็นเพิ่มเลือดนะก็เน้น skill หนึ่งของป่าไงนะครับให้ป่าตีแรงเข้าไว้ skill หนึ่งของป่าต้องแรง ส่วนบอสคามิล่าเนี่ย มันก็เหมือนกับเซิร์ฟเอเชียเลยนะครับคือ เขาบอกโมโนะเป็นตัว strong ด้วยแต่ผมก็ยังมองว่าลอสเวนหรือว่าสเลเดอร์ฟ้าเนี่ยดีกว่า ซึ่งบอสจะมีด้วยกันอยู่2 phase เหมือนเดิมนะโดยที่คามิล่าเนี่ยจะเหมือนกับเซิร์ฟเอเชียเลยนะครับเป๊ะๆเลย ถ้ายิ่งโดนตีเนี่ย stack buff ก็จะขึ้นนะครับเพิ่มโจมตีนะ พอ stack ครบ5 stack เนี่ยก็จะลบออกแล้วก็จะเติมเกนติให้กับตัวเองเต็ม max เลยนะครับก็เหมือนกับเซิร์ฟเอเชียนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ตีเผ่ามารแรงขึ้นนะครับ 30% แต่ก็จะโดนเผ่ามนุษย์แรงขึ้นเช่นกันนะ 30% จาก passive 2 passive นี้เลยนะครับนี่เป็นการโดนเผ่ามนุษย์แรงขึ้นนะ แล้วก็อันนี้ก็ตีเผ่ามารแรงขึ้นนะฮะ ส่วน skill ของคามิล่าเนี่ยใน phase แรกนะครับจะเน้นการตีติคินะครับแล้วก็จะเน้นการตีทะลุ def นะครับนี่จาก skill 1นะ แล้วก็จะมี skill 2นะครับที่ลบ stand ได้ด้วยแล้วก็ buff นะถ้าทีมที่เน้นเป็นสาย buff หรือว่าเป็นสาย stand เนี่ยก็จะไร้ประโยชน์เลยนะครับถ้าเจอคามิล่านะ แล้วก็ถ้าเมื่อผ่านไป2 turn เนี่ยจะ debuff ลดตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีนะครับทุกอย่างเลยของผู้เล่นนะ 30% นะครับ2 turn จาก skill นี้นะฮะก็เท่ากับว่าห้าม late game นะครับถ้ายิ่ง late game เนี่ยผู้เล่นยิ่งเสียเปรียบนะ แล้วก็ถ้าเมื่อผ่านไป3 turn เนี่ยจะ buff สะท้อน damage ด้วยนะครับถือว่าเป็น skill ที่ขี้โกงนะสะท้อน damage 100% เลยนะครับก็ตีมาเท่าไหร่ก็โดนไปเท่านั้นน่ะแรงมาก ส่วน phase 2เนี่ยก็จะมี skill คล้ายกับ phase แรกเลยแต่ว่าจะแรงกว่าแล้วก็ debuff จะโกงกว่า แต่ก็ยังมี skill 1นะครับที่เป็นการตีลดเกณฑ์ตีของผู้เล่นนะ3ลูกนะอย่างต่ำนะแล้วก็จะลดสูงสุดอยู่ที่3ลูกเหมือนเดิม <laughs> นะครับแต่แรงขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าเมื่อเข้า turn เลยนะครับ phase 2นะจะลดตาที่เกี่ยวข้องกับโจมตีของผู้เล่นนะครับลง 30% 2 turn ซึ่งมันจะไป combo กับ skill นี้นะครับนี่ ซึ่งแม่งโกงนะครับ คือยังไงผู้เล่นก็โดนลด damage แน่นอนนะครับ2 turn นะ แต่ว่ามาอยู่ต่อหน้าป่า The One เนี่ยคือไม่มีใครรอดแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวของคามิล่าเนี่ยจะมีความถึกน้อยกว่าตัวของลิเลียแดงนะซึ่งลิเลียแดงจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็โดนหนักใช่ไหมล่ะเจอป่าไงไอตัวคามิล่าเนี่ยคือหนักกว่าเลยนะฮะหนักกว่าบอสลิเลียแน่นอนนะครับความแรงนี่คือแบบระดับป่าแรงอยู่แล้ว <laughs> แล้วผมมั่นใจว่า Extreme ของคามิล่าเนี่ยผ่านง่ายนะครับถ้ามีป่าฟ้า The One นะผ่านง่ายมากซึ่งผมก็ไม่เคยลองเล่นหรอกนะครับแต่แบบมารู้ไง มานะครับเริ่มเลยดีกว่า Solo ด้วยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแบบหาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มาไง ไม่มีใครเล่นกับผมอีกแล้วอ่ะคือโอ้โหมันเหงามากเลยอาจารย์ ลงคนเดียว Solo ทุกครั้งเลยนะครับบางทีก็สงสารบอสไปเจอหนักไง
私の世界を破壊した罪、
เจอป่าฟ้าอย่างเงี้ยบอสก็แบบจะตายให้ได้นะ
償わせてやる。
แล้วยิ่งเป็นคามิล่าด้วยบอกเลยว่าระเบิดนะฮะ <laughs> เพราะว่าคามิล่านี่ไม่ถึกนะอย่างที่บอกไปนะครับโดนหนัก มา โอ้โหแล้วดูการ์ดขึ้นอย่างแย่ ยืนขึ้นเลยนะครับการ์ดขึ้นอย่างนี้นะ ก็ใช้ป่าทุบไปเลยนะครับแล้วก็รวมการ์ดมาอย่างนี้อ่ะ เอาไป2 stack ก่อน อย่าเพิ่งโลภเอาไป2 stack ก่อนนี่ เอาไป2 stack ก่อนนะโอ้โห ถามจริงการ์ดขึ้นอย่างนี้กลับไม่ให้ป่าตีเลยดิมันง่ายไปใช่ไหม คือป่ามันง่ายไงเป็นตัวละครที่แบบตีง่ายซึ่งดวงบอกว่ามันง่ายไปจานไม่ต้องใช้ป่าตี ได้ดิครับเล่นอย่างนี้ก็ได้ดิครับนะ อ่ะสเลเดอร์ตีไปนะครับมา แล้วเราก็ฮิวเลือดกลับมาหน่อยมา นี่ไงขอฟาดหน่อย แล้วก็ฮิวเลือดมา
災いよ。
โอเค ฟาดรัวๆเอาใหญ่แล้ว ตีป่าด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหต่อยยับต่อยยับแต่ว่าป่ามี buff ก๊อตไงโทษทีว่ะ นะ ขอต่อยหน่อยแล้วกันนะครับ ทุบไป ผ่าไทย ผ่าไทย150,000โคตรแรงนี่ ไง 99,000แล้วก็ทุบหน่อย ปรับไม่ตายด้วย 34,000 ไม่ตายนะครับ เรเดอร์ผมเบามากเลยคือแบบไม่ได้อัพมันไง ตายไปปะสไลเดอร์ <laughs> นะฮะอาการไม่ค่อยดีแล้ว เปิด buff โล่มาด้วยนะแล้วก็ใช้นี่เลยนะครับรวมการ์ดมาอย่างนี้อ่ะ แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฮิวหน่อยแล้วกันนะฮะ play safe มา ก็คือว่าตัวอื่นตายได้แต่ว่าป่าห้ามตายนะครับอย่างนั้นหยาบ เขาก็ debuff มา โอเคนะฮะ ตีป่าด้วย มันใช้ได้จริงๆนะไอ้คามิล่าเนี่ย เราก็ใช้นี่เลย ulti ไปนะครับแล้วก็ เลื่อนการ์ดป่ามาอย่างนี้ แล้วก็ใช้ป่าทุบไปเลยเพเซฟนะ ulti ไปก่อน ตายไหม นี่โอ้โหตายพอดีนะครับ100,000โอเค phase แรกก็ถือว่าผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะเอาจริงอะแต่ว่าดวงการ์ดป่าไม่ขึ้นไงมันกลัวพี่ผ่านง่ายเกินนะครับเกมนะ ก็รู้เรื่องดีจานนะครับอ่ะขอทุบหน่อยป๋าบอกขอทุบหน่อยทุบไปป๋า เดี๋ยวเลือดกลับมาก่อนนะครับเพื่อลบ debuff นะ จะมาลดป้องกันพี่ไม่ได้หรอกครับผมนะ100,000แล้วก็ทุบหน่อยทีนึง นี่ครึ่งหลอดไงจาน จะมาลดป้องกันพี่มันไม่ได้หรอกนะ อ่ะเขาก็ตีสไลเดอร์นะครับ ปวดแรงนะเนี่ย ตีหมู่มาโอ้โหโอ้โหยับยับ ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนแล้วก็ขวดมา3ลูกหน่อๆโอ้โหแล้วดูการขึ้นอะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ใช้ป่าทุบไปเลย นี่ไงนี่ไงล่ะ ขอให้การขึ้นสวยๆหน่อยนะครับคือแบบการขึ้นไม่สวยเลยอะรอบเนี้ย ตีใครตีหมู่มาด้วย แล้วก็ตีมามาร์ทนะ โอ้โหมามาร์ทเกือบตาย อาการมามาร์ทบอกว่าไม่ค่อยดีแล้วจาน แล้วก็ใช้ป่าเลยนะครับมา ulti ไปเลยนะแล้วก็ใช้ลิเลียนะครับป่ะระเบิดไปแล้วก็นี่ไง มา ป่าครับ ulti หน่อยขอแรงๆเบิ่มเบิ่ม ไปเยี่ยงโอ้ยเกือบตายนะครับแล้วก็ เรียบร้อย ถือว่า end game นะฮะ390,000นะครับป่า ulti นี่คือ ulti ป่าเลเวล1นะ390,000นะครับ ถ้า ulti เต็มนี่คือ600,000กว่าเลยนะโคตรแรง แล้วก็ได้เพชร5เม็ดมานะครับถือว่าแจ่มแจ่มแมวแวววับมาก5เม็ดนี่คือหรูแล้วนะครับ late game นะ โอเคก็เป็นไงทุกคนนะทีมป่า The One นะครับก็ถือว่า easy เลยนี่ขนาด Solo นะเนี่ยถ้ามีเพื่อนนี่คือจบไวกว่านี้นะฮะแต่ว่าไม่มีเพื่อนไงนะครับก็แบบ Solo ไปขำๆไงจานถ้าลงแบบเป็นคู่มันจะสงสารบอสไงบอสจะตายง่ายเกินนะครับถ้ามีป่า2ตัวนี่คือแบบแป๊บเดียวตายนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับเป็นไงบ้างนะทีมนี้น้องๆว่ามันดีไหมทีมเนี้ยนะครับทีมป่า The One เนี่ยทีมเนี้ยน้องๆอยากเปลี่ยนตัวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะว่าเอ้ยพี่เปลี่ยนสไลเดอร์เป็นตัวอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกพี่ได้ใต้คลิปนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับ part 3ก็จะเป็นน้องวาเลนติ Mark 2ซึ่ง phase แรกของวาเลนติ Mark 2เนี่ยมันคล้ายกับแซนมากเลยใน Undertale อ่ะยังเหมือน <laughs> นะครับไอ้ร่างหุ่นยนต์มันอ่ะไอ้ร่างสีขาวอ่ะยังเหมือนเลยนะครับเหมือนกับแซนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทางตัวเกมได้แรงบันดาลใจมาจากแซนหรือเปล่านะคือแบบเหมือนมากนะ คลิปแนวนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับก็มาลงบอสคามิล่าให้ดูกันนะครับง่ายมากเผลอๆนี่ง่ายกว่าลิเลียอีกนะฮะ บอสลิเลียนี่คือถึกไงนะครับมันก็จบไวแต่ว่าตีแรงกว่านะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกด Subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปไลน์นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม